ครับ อันนี้อยู่กับ Beer Thungmaha อีกแล้วนะครับ ก็ EP นี้ EP ที่ 4 นะครับ เราก็จะพามาตกกระพงแดงกันนะ ก็ลุ้นกระพงขาวด้วยครับ ที่คลองทุ่งมหานะครับ นี่น้ำก่อยนะครับ เช้าๆเลย มากับนี่ครับ มาสองคนนะครับ เหยื่อที่ใช้นะครับ เป็น 995D นะครับ ตัวนี้ สีเขียวเบ็ดเดิมนะครับ ก็เหมาะมากนะครับ ในคลองน้ำก่อยแบบนี้นะครับ ก็เดี๋ยวไปรับชมกันครับ โดดไหม
อะไรไม่รู้
ดิ้นป่ะ
อะไรไม่ใช่ปลาหรอก
เขา นั่นยกนะครับปลาเก๋ามาแล้ว
โอ้นกนี่นก กูนี่เทพเก่าอีกแล้ว
ครับ ชีวิต ใช้ได้โอ้ โดนนะครับ
โล
แรกโดนนะครับ ก็จะหาเจอ เมื่อกี้กัดหลุดตัวเหมือนกันนะครับ นี่ ถ่ายรูปไป ทองแดงกับปลาเก๋านะครับอย่างละตัวตอนเช้า เก็บ 95D นะครับ หาติดกล่องไว้นะครับ กัดแน่นอน ก็ EP นี้ต้องลากันไปก่อนนะครับร้อนมากๆแล้ว ใครชอบคลิปนี้ฝาก กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับไปเป็นกำลังใจใน EP ต่อๆไปนะครับ ขอบคุณครับ